คำถามต่อมา จากคลิปนี่นะ อาจารย์ประภาสคิดว่าหุ้นไทยยังพอมีหวังไหมคะเขาถามว่า ผมเข้าใจอาจารย์นะครับ แต่ PE คือราคาต่อกำไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กำไรมัน all time high
ครับ
อ๋อเอาใหม่เท้าความก่อน ในคลิปเนี่ย
อืม
คุยกันเรื่องว่าหุ้นไทยยังมีหวังไหม พี่ภาคเขาบอกว่าถ้าดูเป็นหุ้น ทั้งตลาดอ่ะมันดูมีข่าวร้ายหลายตัว
ครับ ครับ
แต่ถ้าดูเป็นรายตัวเนี่ย มันมีกิจการที่มันแข็งแกร่งเนี่ย แล้วกำไรมันก็ all time high
ครับ
แต่ในแง่ PE อ่ะมันถูกสุดในรอบหลายปีอะไรอย่างงี้
ครับ
ทีนี้คนนี้เขาก็เลยถามว่า ผมก็จะอาจารย์นะครับ แต่ PE คือราคาต่อกำไรใช่ไหมครับกำไรมัน all time high ตัวหารเยอะขึ้น PE ก็ต้องน้อยลงถูกแล้วนี่ครับ ถ้าอนาคตกำไรไม่เท่าเดิมกำลังซื้อไม่เท่าเดิมวงเล็บเงินเฟ้อ ราคา PE ที่เราซื้อปัจจุบันมันก็จะกลายเป็นแพงไปเลยเมื่อเทียบกับอนาคต ถ้าคิดกลับคือ PE เท่าเดิม Price หุ้นมันก็จะลดลง แปลว่าเราขาดทุนหรือเปล่าครับอาจารย์ อันนี้คือส่วนที่ผมกังวลกับตลาดหุ้นไทย
ขออีกรอบได้ไหมฟังแล้วยังงง
แชร์ด้วยเลย
ขาดทุนยังไงนะไอ้ตอนขาดทุนเนี่ยขาดทุนยังไงนะเออดี
อืม
<coughs> พี่อ่านเองดีกว่าแป๊บหนึ่งนะอาโอเคถ้าอนาคตกำไรไม่เท่าเดิมก็ต้องใช่อยู่แล้วครับก็ต้องใช่อยู่แล้วว่าถ้าอนาคตมันก็ต้องใช่อยู่แล้วครับว่าถ้าอนาคตกำไรมันลดแล้วกันอาใช้คำนี้ถ้ากำไรมันลดเนี่ยPE
ซูม
มันก็จะสูงขึ้นก็ถูกต้องก็ถูกต้องแต่ทีนี้คำถามคือแน่นอนว่าต้องบอกน้องก่อนว่าเวลาที่เราศึกษาหุ้นน่ะเบิร์ตต้องบอกว่าเราไม่ได้มองอดีตไงใช่เปล่าเรามองอนาคตไงเรามองอนาคตอย่างที่จริงๆในคลิปวันเนี้ยก็มีพูดไปบ้างแตะๆนิดหน่อยนะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็น
อืม
all time high ใช่เปล่า all time high แต่ปีเนี้ยซึ่งมันเพิ่งประกาศงบแค่ Q เดียวเองนะเบิร์ตแค่ไตรมาสเดียวเองนะ
อืม
หุ้นหลายๆตัวเนี่ยภาพเนี่ยก็ higher high นะนี่คืออนาคตแล้วนะไม่ใช่อดีตนะ
อืม
เห็นเปล่าอานี่คืออนาคตนะแต่ราคาหุ้นเนี่ยมันต่ำลงมากๆไงเบิร์ตนึกออกไหม
อืม
เออประมาณนี้นะนี่คือสิ่งที่อยากจะถ่ายทอดมากกว่านะครับแต่แน่นอนแหมถ้าเราบอกว่าถ้าเนี่ยนะครับมันก็เกิดได้ทุกขึ้นได้ทุกอย่างแหละใช่ไหมล่ะถ้ากำไรมันลดลงเนี่ย PE ก็จะขึ้นสิอาก็ถูกต้องนะแต่พี่ถามกลับว่าแล้วถ้ากำไรมันเพิ่มขึ้นล่ะครับถ้ากำไรมันเพิ่มเนี่ย PE ก็ลดลงอีกจริงเปล่า
คือ แต่ผมว่าประเด็นเขาคงหมายถึงว่า คือกลัวกำไรมันลดลงไงจากเงินเฟ้อจากสภาพเศรษฐกิจ
ใช่ไง
จากข่าว
ใช่ๆๆๆเข้าใจ
จากอะไร ต่างๆ
ใช่เข้าใจครับเข้าใจก็อย่างที่บอกว่าตอนมันคือถ้าไงประเด็นน่ะ ทีนี้สุดท้ายมันก็ต้องอยู่ที่เราไงเบิร์ตว่าเราเนี่ยเข้าใจธุรกิจแล้วก็สามารถที่จะ follow ติดตามผลประกอบการเนี่ยได้ใกล้ชิดขนาดไหนไงครับ พี่เล่าให้ฟังดีกว่าพี่เล่าให้ฟังดีกว่า
อืม
พี่เล่าให้ฟังเคสหนึ่งนะขออนุญาตไม่พูดชื่อหุ้นขออนุญาตไม่พูดชื่อหุ้นนะครับ
อืม
มีหุ้นบริษัทหนึ่งนะหุ้นบริษัทหนึ่งนะครับ มีลูกศิษย์นะครับเขาก็ตั้งกรุ๊ปก๊วนกันนะ10กว่าคนนะ15-16คนประมาณเนี้ยนะครับ
อืม
แล้วเขาก็ไปกระจายกันครับ ซื้อสินค้า จากธุรกิจเนี้ยจากธุรกิจเนี้ยทุกสาขา
<chuckles>
ทุกสิ้นเดือน
โอ้โฮ
อืม
ต้องเป็น ชุดชั้นในแน่ๆ <chuckles> ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
<chuckles> ไม่ใช่
อา
พูดเล่นพูดเล่น
<clears throat> ไม่ใช่ครับ ทุกสิ้นเดือนนะเพราะถ้าชุดชั้นในเนี่ยสาขามันเยอะเบิร์ต
เออ
<chuckles> ส
<laughs>
300กว่าสาขาเนี่ยพี่ว่าจะอ้วกเอา <chuckles>
<chuckles>
เออ
ก็คือทุกสิ้นเดือนนี่ดูโรคจิตแล้วล่ะ
อันนี้ก็ โรคจิตนิดๆโอเคซื้อสินค้าทุกเดือนนะซื้อสินค้าทุกเดือนนะครับแล้วก็เพื่อดูเลขบิล
เออ ครับ
อาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพี่เล่า
โอ้โฮ <chuckles>
ใช่ๆๆแล้วเขารู้ ARPU อยู่แล้ว ARPU คือยอดขายต่อบิล เขารู้ ARPU อยู่แล้วบริษัทแจ้ง
โอ้โฮ
ARPU ตลอดนะครับรู้ ARPU เอา ARPU คูณจำนวนบิลทุกสาขารวมกันรู้รายได้บริษัททุกเดือนแบบ exactly เห็นภาพไหมว่า
อืม
คือลงทุนอะเบิร์ตถ้าเราบอกว่าเรากลัวว่ากำไรในอนาคตจะลดลงจากนู่นนี่นั่นโน่นเศรษฐกิจเงินเฟ้อนู่นนี่นั่นโน่น พี่คำถามพี่ถามต่อว่าก็เราก็เลือกหุ้นที่มันทนทานสิเบิร์ต1สินค้าจำเป็นคนต้องซื้อไหมเศรษฐกิจไม่ดีคนต้องซื้อไหม ต้องซื้อ2เลือกบริษัทที่มีความสามารถในการผลักภาระต้นทุนสิเงินเฟ้อขึ้นต้นทุนขึ้นก็ผลักภาระไปที่ผู้บริโภคสิขึ้นราคาได้ไหม
อืม
ถ้าขึ้นได้มันก็ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เหรอ
เช่น เช่น
โรงบาลเนี่ยเคยลดราคาให้เบิร์ตไหมล่ะ
อืมไม่เคยอะ
ทำไมเสียงอ่อยๆอย่างงั้นน่ะ
<chuckles> เออ
อืมไม่เคยอะเสียงแบบท้อแท้มาก
<laughs> เราก็ไม่เคยต่อเขาด้วยแหละ <chuckles>
<laughs>
แต่ประกันก็จ่าย <chuckles>
เออ
เออก็เลยไม่
<clears throat> อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออๆก็ คือเนี่ยอย่างพวกเนี้ยค่ารักษาพยาบาลไม่มีลดหรอกเบิร์ต ขึ้นตลอด เนี่ยขึ้นตามเงินเฟ้อ100%แปลว่าเขาอะผลักทุกอย่างมาที่คุณ นึกออกไหม เนี่ยคำถามคือสินค้าจำเป็นไหมพี่ก็ถามเหมือนตอนต้นแล้วเราเป็นเบาหวานอยู่เนี่ยขาจะตัดอยู่แล้ว
อืม
คำถามคือต้องไปเปล่าล่ะเศรษฐกิจไม่ดีนะต้องไปเปล่าล่ะมันก็ต้องไปอยู่ดีอะถูกเปล่าล่ะ
อืม
เออไม่งั้นขาต้องตัดนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปอะใช่ไหมครับให้เห็นภาพเฉยๆนะว่ามันให้เห็นความสำคัญของความจำเป็นโอเคไหมครับ
อืมสมมุติโรงเรียน
อะไรอย่างเงี้ยเบิร์ต
เพิ่งสัมภาษณ์ไปนะโรงเรียนอินเตอร์
อืม
อืม ลดค่าเทอม
ถ้าทำไงอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปอะใช่เปล่า
อืม
ครับ อืมประมาณเนี้ยนะครับนั้นพี่คิดว่า
อืม
มันก็ มันคือมันไม่ใช่ทุกธุรกิจอะเบิร์ตที่มันแบบพอเจอปัญหาแค่นี้แล้วก็จะแบบโอ้โฮรายได้ลดกำไรหดทุกบริษัทมันไม่ใช่อะจากประสบการณ์พี่ก็ มีบางบริษัทบางธุมันมีหลายวิธีมากๆที่จะทำให้รายได้เพิ่มกำไรเพิ่ม ทั้งๆที่เศรษฐกิจไม่ดี มีหลายวิธีเบิร์ตเยอะแยะ
เช่น
อะ เช่นขยายสาขาได้ไหม
อืม
อะสาขาเนี้ยโอเคแหละยอดขายลดรายได้ลดเพราะเศรษฐกิจไม่ดีสมมุตินะครับก็ขยายสาขาสิ ใช่ไหมครับ
<chuckles> เออ
มีสาขาเพิ่มก็เพิ่ม target group ใช่ไหมอา ออก product line ใหม่ได้ไหม ออก product ใหม่ได้ไหม product line ใหม่เพิ่ม customer segment ได้ไหม มี product ที่ใช้คู่กันได้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยเรามีแค่ยาสระผมอย่างเดียว เมื่อก่อน
อืม
เดี๋ยวนี้เราก็มียาสระผมกับ ครีมนวดผม
อืม
เดี๋ยวนี้นอกจากครีมนวดผมแล้วก็ยังมีวิตามินบำรุงผมโอ้พระเจ้า เมื่อก่อนเนี่ยเราแปรงฟันเนี่ยนะ
อืม
อย่างน้อยวันละครั้งยุคพี่เด็กๆอะเบิร์ต ยุคพี่เด็กๆวันละครั้ง ต่อมาก็วันละ2ครั้ง
อืม
เนี่ยโตๆขึ้นมานิดหนึ่งอะตอนประถมนะก็จะมีการ educate ว่าเฮ้ยต้องแปรงฟันวันละ2ครั้งนะเช้าเย็นก่อนนอนก็ว่ากันไป ตอนนี้ 3ครั้งหลังอาหารทุกมื้อเห็นภาพเปล่า
อืม
มันมีวิธีอะที่จะเพิ่มยอดขายแบบเยอะมากอะ อืม
อืม
ครับ เราไม่ได้ขายอย่างเดิมนะคำถามคือเรารู้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีใช่เปล่ารู้แหละว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วเราจะทำไงเราก็นั่งรอโอ้เมื่อไหร่มันจะดีอย่างงี้เหรอเฮ้ยพี่ว่าคนทำธุรกิจเขาก็ไม่ได้นั่งรอโอกาสแบบนั้นไงจริงเปล่า
โอเค อืม จริงเขามีแผนล่วงหน้านานมากด้วยซ้ำไปเปล่า3ปี 5ปี
ใช่ ใช่ๆๆ
อืมว่าจะเพิ่มอะไรลงทุนอะไร
ใช่
ขยาย channel อะไรยังไงไปที่ไหน อืม
ใช่ครับ จริงๆอะอยากบอกอีกอย่างหนึ่งว่าแล้วเราจะไปหาบริษัทที่จะมีรายได้กำไรลดลงทำไมแล้วก็หาบริษัทที่จะมีรายได้กำไรเพิ่มขึ้นสิ
อืม ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจในภาพรวมมันจะแย่ลงหมด พี่ก็ว่าไอ้บริษัทที่มัน เก่งอะเอางี้แล้วกันแล้วก็สินค้าจำเป็นอะคือมันก็ต้องโตแน่ๆเหรอ
อาคำถามดีเบิร์ต พี่บอกว่างี้เบิร์ตเป็นคำถามที่ดีมากนะคำถามเนี้ย พี่บอกว่า ตลาด อุตสาหกรรมดีกว่าอุตสาหกรรมเนี่ยทุกๆอุตสาหกรรมในประเทศไทยเลยนะเบิร์ตนะพี่ถามว่ามันมีแต่ผู้เล่นรายใหญ่เปล่า
ไม่
เบิร์ตเชื่อไหมในประเทศไทยอะเราคิดว่าประเทศเราก็เจริญระดับหนึ่งจริงไหม แต่เบิร์ตเชื่อไหมว่าในประเทศเจริญแล้วอะครับมันจะมีห้างที่เรียกว่า Modern Trade กับ Traditional Trade โอเคเปล่าแยกกัน2กลุ่มนะ
อื ม
Traditional Trade เนี่ยคือร้านค้าดั้งเดิม Modern Trade เนี่ยคือร้านค้าสมัยใหม่ก็เช่นเนี่ย
อืม
Home Pro ไอ้ชื่อพวกเนี้ย Global ไทยวัสดุอะไรพวกเนี้ยนะครับที่แบบมีห้างติดแอร์เปิดกันนานๆอะไรเงี้ยเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรก็ใช่เป็นต้นพวกนี้เรียก
อืม
Modern ทั้งหมดนะครับส่วน Traditional Trade หรือร้านค้าดั้งเดิมก็เช่นแบบร้านอาแปะอาอึ้มอาอิ้มเอ๊ยอาซิ้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับอันนี้คือร้านดั้งเดิมนะครับ ทีนี้พี่ถามว่าอย่างงี้ เบิร์ตเชื่อไหมว่าในต่างประเทศอะครับประเทศที่เจริญแล้วนะโดยเฉพาะประเทศเจริญแล้วนะครับจะมีสัดส่วนของ Modern Trade เนี่ยประมาณ 70%
อืม
แล้วก็มี TT เรียก TT แล้วกันนะสั้นดี TT อะ30
อืม
แต่ประเทศไทยอะครับ ตัวเลขเนี้ยกลับกัน ประเทศไทยอะ MT 30 TT 70
อืม
พี่ถามเบิร์ตต่อว่าตอนเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยพี่ถามว่าใครแข็งแรงกว่ากัน ทั้งระบบความคิดการบริหารและการระดมเงินทุนใครแข็งแรงกว่ากัน
สุดใหญ่ อืม
MT อยู่แล้วก็คือ Modern Trade อยู่แล้วจริงไหมครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอเศรษฐกิจไม่มันมีปัญหาเนี่ยพี่ยกอย่างเคสให้เห็นเคสหนึ่งเบิร์ตชัดมากๆพี่ถามว่าปีโควิดอะเอาโควิดเลยนะเอาโควิดเลยนะพี่ถามว่าโควิดเนี่ยกระทบธุรกิจไหนหลักหนักๆหลักๆบ้าง
ร้านอาหาร
ท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารจริงไหมครับ
เออ
เบิร์ตเชื่อไหมว่าตอนโควิดนะ2020 2021เลยนะครับ2020 2021เลยนะครับ ห้างสรรพสินค้า gain market share เพิ่มขึ้น ร้านอาหารที่เป็น chain ใหญ่ๆ KFC McDonald's อะไรพวกเนี้ยนะครับ gain market share เพิ่มขึ้น
อืม
โรงแรม กระทบหนักสุดๆ gain market share มากขึ้น
อืม
เศรษฐกิจไม่ดีไม่ใช่เหรอกระทบหนักมากไม่ใช่เหรอ จริงเปล่า เออนึกออกเปล่ามัน <clears throat> แต่คือพอแบบ พี่ยังจำภาพตอนโควิดได้แม่นยำมากๆเบิร์ต มิ้นท์อะไมเนอร์อะกระทบหนักมากก็นักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ได้เลยอะ ล็อกดาวน์ทั้งโลกมิ้นท์ไม่ได้มีโรงแรมแค่เมืองไทยนะพอร์ตใหญ่อยู่ต่างประเทศด้วยซ้ำอยู่ยุโรปด้วยซ้ำใช่เปล่า
อืม
ล็อกดาวน์ทั้งโลกอะกระทบหนักสุดๆอะแต่มิ้นท์เนี่ยเป็นคนที่คือพี่อะมีการขายเฟอร์นิเจอร์ให้มิ้นท์ด้วย มิ้นท์เนี่ยเร่ง renovate โรงแรม แล้วจ่ายเงินสดด้วย ขอโทษ
โอ้โฮ
จ่ายเงินสดด้วย ในภาพนักลงทุนอาจจะเป็นภาพหนึ่งนะ โอ้โฮ หนี้บานเลย แล้วก็
<chuckles>
เพิ่มทุนกู้เงินใช่เปล่า นี่คือภาพที่นักลงทุนเห็นนะครับ แต่ในภาพของซัปพลายเออร์นะครับ happy สุดๆ
<chuckles> เออ เหมือนแบบ
happy สุดๆ
พ่อรวยอะ <laughs> จ่ายได้เงินสดด้วย
ใช่
อืม
<clears throat> ใช่ พี่ว่าเขาเข้าใจไงเบิร์ตว่า SME เองก็ในสภาวะแบบนั้นมันก็คงไม่ได้คล่องนักอะใช่เปล่าครับ เขาคงเข้าใจอะ เขาก็เหมือนเป็นพี่ใหญ่ในวงการ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ พี่ว่าเขาก็เข้าใจ SME พอสมควรน่ะ แต่ถ้าให้เห็นภาพว่า คือพวกนี้เขามองการไกลมาก เขามองข้ามปัญหาไปแล้ว ปัญหาที่ตอนนั้นน่ะทุกคนยังแบบกังวลสุดๆอยู่เลยอะ แสดงว่าเขาอะเป็นคนแรกๆที่มองเห็นด้วยซ้ำว่าเดี๋ยว this shall too pass ใช่เปล่า
อืม
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยการมองการไกลกว่าหรือมีข้อมูลในมือเยอะกว่าเนี่ยก็เป็นกลุ่มพวกนี้ <clears throat> กลุ่มทุนกลุ่ม ร้านค้าสมัยใหม่หรืออะไรพวกเนี้ย ทั้งทุนทั้ง <clears throat> ข้อมูลเขาก็มีการซื้อข้อมูลกันตลอดเวลานะมีการทำ market survey ตลอดเวลาปีหนึ่งอะหลายล้านบาทคำถามคือเราลองนึกภาพว่า TT 1ร้านเนี่ยจะมีงบในการทำแบบไอ้ market survey ทั้งประเทศเปล่าล่ะ มันก็ยากจริงเปล่า
เออ เออผมแชร์อีกมุมหนึ่ง พอดีก่อนโควิดอ่ะพอดีผมก็จัดสัมมนาทุกเดือนนะ เราก็ใช้โรงแรมอยู่ที่หนึ่งแถวอโศกซึ่งเป็นแบบโรงแรมเดี่ยวๆอ่ะไม่ได้มี
อืม
chain มีอะไร
ครับ
เออแล้วพอโควิดเขาก็ปิดเพราะว่า คือมันไม่คุ้มบุฟเฟ่กับจำนวนแขกอะไรอย่างเงี้ยเออก็ปิดไปเลย
อืมๆ
แล้วก็ โควิดจบก็ไม่กลับมาเปิดนะ เออแบบยาวเลยอะเนี่ยเพิ่งมาเปิด ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เอง
อืม โอ้ๆโอเค
โอ้โฮเป็นแบบ2-3ปีแล้วอะ
อืม
เออนี่คือโรงแรมใหญ่ประมาณหนึ่งนะแต่ว่า
อืม
ไม่ได้เป็น chain
โอเค
จริงๆเคยเป็น chain แต่ว่า chain เขาเหมือนไม่ต่ออะแล้วก็กลายเป็นโรงแรมเดี่ยว
เข้าใจ
ๆเออเหมือน พอเป็นรายเล็กกว่ามันฟื้นยาก กว่า
อืม
อันนี้ ซึ่งถ้าไอ้แบรนด์ที่เป็น chain ที่ใหญ่กว่า เขาเห็นว่าที่เนี่ยมี potential บางทีเขาก็มา take เลยอย่างงี้ใช่เปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ใช่ ใช่ที่ gain market share เพราะข้อนี้แหละ <clears throat> ก็เรียกว่าซื้อกันสะบั้นหันแหลกเลย
อืมๆ
แล้วก็เลือกช็อปปิงเลยคือเลือกเอาแต่แบบที่ดีๆจริงๆอะไม่ได้ซื้อทิ้งซื้อขว้างนะคือแบบซื้อแบบเลือกอะเลือกอะ แล้วก็จะบอกว่าปริมาณห้องอะของ
เออ
CENTEL อย่างเงี้ยที่เป็นโรงแรมเหมือนกันใช่เปล่า CENTEL อย่างเงี้ยมีปริมาณห้องเพิ่มขึ้นแบบโอ้โฮ30 ปีที่ผ่านมานี่เกือบเท่าตัวนะ
อ้อ
จำนวนห้องนะอืม
โอ้โฮ
เนี่ยคิดดูดิว่าแบบ เขากระเทือนเหรอ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย อืม ต้องดูกันยาวๆอะ
เฮ้ย โอเค